กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์ Trocadero Group The Ultimate Clinic ทุกความงามออกแบบได้ กดดัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านลูกไก่ทองค่ะ จะพามากดดันนะคะ กับสาขาใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันนะคะ เหมือนทำบุญเลย วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านลูกไก่ทองของคะ
ใช่ค่ะลูกไก่ทอง
เพราะว่าแม่ไก่ทองยังมีอยู่ตัวเดียวอยู่ที่เดิมคือที่เมืองทองธานี
เมืองทองธานีค่ะ ตรงข้ามมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
แต่ว่ามีอีกหนึ่งคือ
ลูกไก่ทองค่ะ
ตัวจริงเลย
ตัวนี้คือตัวจริงลูกไก่ทองค่ะ
ตัวจริงเลยแล้วขยันมากเป็นคนที่ทำตั้งแต่ร้านที่ไหนนะคะที่ทองหล่อใช่ไหมคะแยกออกมา
ก็จริงเริ่มต้นตั้งแต่ที่เมืองทองก่อนครับ
ตอนนั้นยังบริการไหนอยู่เลย
ครับ
ก็
ยังมาจดออเดอร์อยู่เลย
ต้องทดสอบความสามารถความอดทนด้วยอยู่กับแม่มาหลายปี แล้วตอนนี้แต่งงานแล้ว ลูกไก่คนนี้ก็คงไปสร้างครอบครัว
อ๋อ
แต่ยังไงก็ยังอยู่ในกรงนะคะ ถ้าทุกท่านมาที่ลูกไก่ทอง
อ่า
จะเห็นเลยว่าเรามีกรงครอบไว้ ไม่ให้ออกค่ะ
ว้าย ขอโทษนะคะอันนี้นี่มาเฟียแม่ไก่มาเฟียมากค่ะคือพูดเป็นในๆนะคะอย่าไปไหน
คือจริงๆแล้วต้องเรียนให้ทราบว่ารสชาตินั้นต้องพัฒนาเรื่อยๆ และต้องรู้จริงกับอาหารทุกอย่าง
อืม
ถึงเราจะเป็นเจ้าของกิจการยังไงนะคะ ถ้าเราไม่ดูไม่เลือกไม่เห็น และปล่อยเด็กๆทำนะคะ
อืม
โดยที่เราไม่สนใจเลยนี่คงไม่ใช่ไก่ทองค่ะ
คอนเซปต์ร้านใหม่นี้คือ From Mom to Son ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แม่ลูกเข้าครัวปรุงอาหารด้วยความรักถ่ายทอดตำราจากแม่สู่ลูก
ตอนนี้นะคะต้องเรียนให้ทราบนะคะท่านผู้ชมมีอะไรที่ผู้ใหญ่ที่บ้านต้องรีบทำนะคะ พัฒนาตามวัยรุ่น เปิดโอกาสให้เขาใช้สมอง
โอ
ใช้ไอเดี้ยใหม่ๆมาผสมกับเรานะคะ และเราคอยดูอยู่ผิดพลาดยังไง แม่ยังมีชีวิตอยู่ต้องดุแน่นอนนั่นนะคะก็คือทำให้ลูกกดดันมากๆ ท่านไปทำงานเหนื่อยแล้ว ใช้สตังค์ก็เยอะ
นี่
ที่นี่
ไหว้เลยนี่
เป็นที่ชั้นหนึ่งนะคะ ถ้าท่านไหนได้มาไม่ต้องห่วงนะคะ สบายทุกเรื่องนะคะ แม้กระทั่งจะเชิญคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งวีลแชร์
เห็นไหม เห็นไหม
เยี่ยมค่ะ เอ็มคอเทียของเรานะคะ ใหญ่ที่สุดดีที่สุดสวยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะร้านนี้ทั้งสวยทั้งอร่อย
อันนี้อะไรไข่กบเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะคอลลาเจนค่ะ
อะไรคะ อ๋อคอลลาเจนให้ตึงเหรอคะ
ค่ะ
เตะถึงหูไหมคะ
ยิ่งดื่มนะคะยิ่งตึงและเคี้ยวนะคะอย่าได้สัมผัสฟันนะคะให้ลิ้นแตะโดนเพดานมันจะดังแป๊ะแล้วก็มีน้ำมะนาวเปรี้ยวๆออก
ว้าวเอาจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะและต้องน้ำผึ้งเดือนห้านะคะกลิ่นมันก็จะไม่อำนวยเวลาเราชง
น้ำผึ้งเดือน5นะคะเวลาปั้นนะคะให้พระจันทร์เต็มดวงนะคะส่องแสงมาแล้วปั้นนะคะจะเปี้ยเลยนะคะมีหน้าทานที่นี่แล้วนะคะนอนที่บ้านผู้ชายมานั่งฟังค่ะเสียงดังเปี้ยเปี้ยเปี้ยแตกเนื้อสาว
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่พูดเนี่ยเหมือนเสน่ห์เหมือนกับเล่นไสยศาสตร์ไงก็ไม่รู้ มีหน้านะคะร้านอาหารที่นี่เวลาสั่งน้ำมานะคะอย่าทานช้านะคะเพราะเดี๋ยววิตามินซีตายหมดนะคะ เริ่มต้นที่อะไรก่อนดีคะที่จะได้ไม่ต้องเสียรสชาติ
เมนูนี้จิ๋มเพิ่งเปิดนะคะ
ค่ะอะไรคะ
ที่ร้านเนี่ยยังต้องตามมามีเหมือนกันนะคะ
อะไรคะ
กุ้งเกลือค่ะกุ้งเกลือเนี่ยนะคะจิ๋มนำเกลือเม็ดเป็นดอกเกลือนะคะ
โอ้โห ดอกเกลือนะคะ
ค่ะแล้วก็แช่เอาไว้นะคะ
ครับ อันนี้
แล้วก็นำน้ำมันน่ะไปทอด
อย่างนี้เรามาชิมนิดนึงกุ้งใหญ่มากว่ายทวนกระแสน้ำมากกุ้งแข็งแรงมากหนาบึกเพราะว่ากล้ามเป็นมัดๆไม่ได้ว่ายตามน้ำนะคะทวนน้ำมากค่ะขอชิมนะคะนี่ดูซะก่อนว่าอวบหนาขาวมาก
ไม่ใช่ครับใช่
อยากคือน้ำลาย
อย่ารังเกียจว่าจะอ้วนนะคะ มื้อนี้ต้องยอมอ้วนอย่าลืมนะคะสั่งข้าวเปล่ามาด้วยและให้เด็กๆเหยาะน้ำมันของกุ้งแล้วคลุก
โอ้จริงๆนี่เสียรสชาติ
นะคะถ้าอยากเค็มนิดนึงในพวงที่เขาเสิร์ฟราดหน้ามีซีอิ๊วขาวนะคะ
พูดไปเรื่อยๆค่ะจะได้เยอะเพราะว่าหนูกินไปค่ะ
เหยาะไปหน่อย ค่ะเหยาะไปหน่อยนะคะอร่อยมาก
พูดไปเรื่อย
เมนูนี้นะคะอลังการมากนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะใหญ่มากจาน
สำหรับเจ้าสัวนะคะซึ่งชอบวุ้นเส้นเราจะมีเป็ดนะคะเป็นเป็ดที่เรารมควันเรียบร้อยและนำไปย่างหอมกรุ่นนะคะแล้วตัววุ้นเส้นนะคะเราคลุกรสชาติเรียบร้อยนำไปอบกับน้ำซุปที่เราเตรียมไว้เป็นน้ำซุปเครื่องเทศของเสฉวน
ค่ะ อันนี้คลุกใช่ไหมคะ อันนี้ช้อน
จริงๆแล้วช้อนนะคะแต่เราจะต้องการเสิร์ฟส้อมค่ะเพราะฉะนั้นส้อมต้องเป็นส่วนที่จะนำวุ้นเส้นขึ้นมาทานค่ะหมุนเลยลูกคำน้อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาหมุนเลย ค่ะ
สำหรับคนสวยปากเล็กค่ะ
ขอโทษ เป็ดที่อกข้างซ้ายข้างขวาคะ
ค่ะเป็ดอกเหรอคะต้องมีสองข้างสิคะถ้าอีกข้างหนึ่งเอาไปก็แปลว่าผิดปกติ
เป็ดนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
พูดไม่ทันเลยครับ
ไม่พูดไม่เห็นพูดสักคำหนึ่งไม่ทันอะไรไม่เห็นพูดสักคำหนึ่งถูกต้องไหมคะทางนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูสิคะ
แต่ทานวุ้นเส้นอันนี้นะคะบอกตรงๆว่าผิดลักษณะนะคะเพราะวุ้นเส้นอันนี้คุณเล่นทานแบบสปาเกตตี
ทำไงคะ ไม่ได้เลยค่ะทำไงคะ
คุณจะไม่ได้สัดส่วนของวุ้นเส้นวุ้นเส้นจริงๆนะสวดๆคล้ายๆบะหมี่รู้ว่าวุ้นเส้นต้องยาวค่ะ
ทำไงคะ ขอเสือบนะคะ นุ่มเหมือนถูกซ้อม
เหมือนท่านทานแฮมฝรั่งเศสดีๆซึ่งบางท่านอาจไม่ได้ไปถึงบล็อกโดนะคะ
เหมือน จริงจริงจริง เป็ดอะไรก็ไม่รู้นึกว่าทานแฮมเหมือนเอาแฮมมันปลอมไปเป็นเป็ดพูดแล้วสับสนตัวเอง คือเมนูนี้ขาดไม่ได้เลยถ้าใครมาทานร้านไก่ทองหรือลูกไก่ทองหรือต่อไปจะเป็นหลานจะเป็นเหลนถ้าไม่ทานจบด้วยราดหน้า
ทุกคนต้องเผื่อท้องไว้
เคยมาดูคอนเสิร์ตระหว่างนั้นคอนเสิร์ตก็จะเล่นแล้วก็จะมีเสียงไมโครโฟนพูดว่าโปรดทราบโปรดทราบ
ถ้ายังไม่ได้รับอาหารนะคะยกมือนิดนึงแจ้งเด็กเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ
เราจะรีบทำอาหารให้กับผู้ที่เข้าชมคอนเสิร์ต
หมูนี่มีเคล็ดลับไหมคะ
ค่ะ เคล็ดลับของเรานะคะคือไม่ใส่ยาค่ะแล้วก็หมูต้องใช้ชิ้นใหญ่
ไม่ใส่ยา ไม่ใส่ยาเสน่ห์
ไม่ใส่ยาที่เป็นเคมีค่ะเสน่ห์ใส่ค่ะใส่ตลอดทุกจานการที่เราให้ใจทุกท่าน
อร่อยนะ
ในการทำอาหารนี่คือเป็นอาชีพของเรานะคะส่วนตรงนี้เนี่ยเขาคลอดแล้วนะคะเขาคลอดเป็นฟูเชียไก่ตัวเมียของสะใภ้ถ้าท่านมาที่ลูกไก่นะคะ
ค่ะ
มองเข้าไปตรงกันข้ามจะฟูเชียขายเครื่องดื่มขายปังชา
เรามาทานกันเลยดีไหมคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าขนมปังอะไรนะคะ
ปังชาลูกไก่ทองครับ
อีกอันหนึ่งที่เป็นโรตี
โรตีฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสปาเร่ฟรองเซ่ โอ้โห พเนินเลยสูงเหมือนหอไอเฟลเลยเนี่ย
นึกว่าภูเขาฟูจิ
อ่ะพูดอะไรกันนี่ก็กินนี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันละลายอ่ะ
เอาเลยครับ ก็อันนี้มันเป็นปังชาครับ
ตักเลยนะพูดไปแล้วทานไปนะคะ
ก็เป็นภรรยาเป็นคนคิดครับอันนี้
อ่านไม่เป็นอ่ะ
ผิดเหรออ่ะมาพี่จิมสอนอ่ะ
ค่ะ นี่ จิ้มนี่
เดี๋ยวก่อน
ค่ะเคี้ยว
ตามด้วยนี่
โรตีค่ะแต่เป็นโรตีฝรั่งเศสค่ะ
ไม่ถึงว่าต้องทานขอบคู่กันไหมฮะ
จริงๆแล้วแต่คนชอบนะคะแต่ถ้าบอกว่าจะให้สนุกและให้ถึงรสของมันคู่กันอันนี้ทานแล้วเนี่ยแล้วไปตักน้ำแข็งหน่อยๆโอ้โหมันอร่อยมาก
อย่างนี้ดีกว่าค่ะเรามากดดันพร้อมกันเพราะว่าวันนี้มีความสุขมากคุยกับพี่จิ๋มที่แสนน่ารักคุยกับน้องแสงแสงอาทิตย์อุทัยอยู่ที่ไหน ละเอียดยิบหมัดมา
ค่ะ
ครับ
ที่นี่
แสงพูดเลยค่ะ
ได้ครับ
แสงพูดเลยค่ะ
ลูก
ก็อยู่ที่ M Quartier นะครับ อาคาร A นะครับ ชั้น 6
พอเปิดลิฟต์ปั๊บนะคะเลี้ยวขวาเลยคุณจะเห็นเลยนะคะระฆังไก่ใบเบลเลอร์
นั่นแหละค่ะละกงคะ
แล้วก็มีตัวไก่ค่ะ
เชิญได้ค่ะยังอร่อยเหมือนเดิมแล้วคุณภาพคับจานหมดทุกอย่างเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามากดดันพร้อมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทานท่านะคะพี่จิ๋มค่ะกดดัน
ค่ะ
From Mom to Son คอนเซปต์เก๋ๆของร้านลูกไก่ทอง Royal Cooking ที่วันนี้ทายาทไก่ทองรุ่นลูก ได้เจริญรอยตามธุรกิจร้านอาหารของคุณแม่ ด้วยความรักและความใส่ใจพิถีพิถันทุกรายละเอียดในการปรุงอาหาร เสมือนกับลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว พร้อมแล้วค่ะ ให้คุณผู้ชมมาลองริมชิมรส และสัมผัสกับจิตวิญญาณความรักจากแม่สู่ลูก ได้ที่ร้านลูกไก่ทอง Royal Cooking ศูนย์การค้า The EmQuartier บริเวณดีฮิลิกชั้น 6 ค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกันแน่นะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ